อ่ามีคนถาม <coughs> episode สองนะคะ ว่าหลังจากเจอฝรั่งแล้วทำปรือต่อทีนี้ ถ้าฝรั่งนัดเราไปเดทเราไปนะคะ ถ้าเราชอบเขาด้วยอ่าถ้าฝรั่งเขาให้ความสนใจเราคือครั้งแรกเขาจะนัดไปเดท หลังจากนั้นนี่ไปบุ๋มบุ๋มต่อก็แล้วแต่คนนะคะอ่าของดิฉันครั้งแรกไม่ได้ไปบุ๋มบุ๋มค่ะ เพราะดิฉันกลัวว่าฝรั่งจะมีลูกไข่ที่น่ากลัว <laughs> ก็เลยไม่ได้ไปนะคะ แค่ไปกินข้าวกัน พอไปเดทครั้งแรกก็ประทับใจนะคะ แต่ดิฉันไม่รู้ธรรมเนียมเขา ดิฉันไปตักอาหารในจานเขามาชิมสิคะชัดเจนพี่เนนวูนไหมล่ะหวางกูไปทีนี้ได้แรงอก <laughs> เฮ้ยเขาก็เลยไม่พอใจเขาก็เลยไปบอกเพื่อนที่เขาติดต่อให้ว่าเนี่ย ฉันไม่ชอบนะเขางอนค่ะเขางอนแล้วดิฉันจะไปรู้ได้ยังไงคะฉันก็ไม่ค่อยรู้เรื่องภาษาอังกฤษสมัยนั้น ทีนี้พอหลังจากนั้นก็ผ่านไปอีกก็นัดเดทกันอีกค่ะ อย่าข้อเตือนนะคะ อย่าไปกินข้าวในจานเขานะคะ ถ้าเราไม่สนิทเป็นแฟนกับเขาจริงๆ ทีนะคะ เพราะว่าเขาจะเป็นอะไรที่ส่วนตัว private มากเลยนะคะฝรั่งนั้น ถ้าเป็นดินเนอร์ของเขาในจานอย่าไปฉวย อย่าไปฉกอย่าไปชิมเหมือนเรานะ เราไปเล็มได้กินได้เทะได้ชิมมิตตี้พันนู้นพันนี้ได้แต่นี้ของเขาไม่ได้นะคะ โอเค เรื่องของการเดทนะคะ ครั้งแรกกับฝรั่ง